ตั้งไปหนู
ไม่ใช่ไม่สบายอะไรนะไม่สบาย
หนูของป้าหนูนะหนูทางนู้นน่ะ
เออหนูน่ะเออใหญ่เออแต่เด็กจะเพิ่งไหว้นะแป๊บนึงนะให้ผู้ใหญ่ก่อนนะ จริงแล้วอ้วนเหมือนเดิมเลย ระวังระวัง
เรียนรวยๆนะเด็ก
อากงไม่ทันอากงอากงแม่ไม่ธุระอากง
มันสวย อันนี้มันได้ยาว
ตาน้อง
ใครลงไปลอยแหม
พี่กุ้งไหมคะ เอา ทานข้าวก่อนเลย
มะตักกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆสา
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ ภิกขุสังโฆ ในครั้งนี้ ในครั้งนี้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอตั้งจิตขอตั้งจิตอุทิศผล บุคคลอันเป็นที่รัก ตลอดจนถึง จงมีส่วนได้ในกุศล ผลบุญที่ข้าพเจ้า ได้ตั้งจิต คิดให้แล้วนี้ ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด เวงอาทิเสสติพุทโธอาเสสติยาโน
นั่งอีกแล้ว
รังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัตตังหังอิปะเมวะสมิจตุเรนตุสังกปายยันโทปันนะระโสยะถามะนิโตติระโสยะถา ยายุโกภวัน ติโยวิวัชชันตุสัมปะโรเสริสนิจัง ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาทาน ยุวันโนสุขัง ภาลัง อากินาเทียมาสังฆัมปิตุปเตติอาเสียกัน ตันติ
โต๊ะกลมโต๊ะกลมไหนโต๊ะกลม
เดี๋ยวเราลาก่อน
แท็กไลน์หน่อยดิ
ว่าคะ
ไม่สบายเลยดูว่าผอมไม่ผอมดูเอาเองเดินสอง ลูกเดินสองเดี๋ยวก็รู้ว่าใครอ้วนเอาหมูเลยไหมเอาหมูเลยเตี้ยเลย เอาละครับถ่ายหมูนะครับถ่ายหมูทั้งหลายนะครับโอเคนะครับอ่ะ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 เห็นอ่ะอ่ะอ่ะเห็นไหมเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวไปไปไลฟ์เอาในในกลุ่ม เอาละครับถ่ายหมูนะครับถ่ายหมูทั้งหลายนะครับโอเคนะครับอ่ะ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 ไม่เห็นอ่ะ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 เห็นไหมเนี่ยอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะปรบมือใครครับไปช่วยฮะวันนี้เอาเร็วดิเอ้ย เดี๋ยวไปไปไลฟ์เอาในในกลุ่ม เอาแล้วครับแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับกลุ่มกลุ่มผู้ใหญ่ไปแล้วครับ อะไรหมู่เลยนะครับไปแล้วครับเอออ่ะอ่ะให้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  นี่อ่ะอ่ะครบครบครบ ให้หันหน้ามา เร็วเร็วเร็วลงเออ อ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้หน่อยทางนี้หันมานี่ มาทางนี้ทางนี้ทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วเออ ไปอ่าแม็กมาแล้วครับเออ ไอ้ไป อ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้ากล้องหน้ากล้อง ทางนี้ทางนี้หน่อยทางนี้อ่า ครับก่อนครับ ดีครับครับครับนี่ เห็นไหมหลอกเด็กง่ายกว่า หลอกเด็กเก่ง อีกครับ เออมีสามคนเออในชุดนี้สามเข้ามาข้างหลังใครไอ้ตัวเล็กเลยอ้วน ยืนขึ้นมาเออเอาเอาเดินของยัง มามาเร็วเร็วเร็ว
ไปเอาจากเก้าอี้ป่ะไม่มีอ๋อเราลามัน
อ้าวแลกกันแลกกัน